รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปรางค์กู่ ได้จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบในพื้นที่ สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ภายใต้การบริหารงาน โดยนางจันทร์ฉาย ทันตา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปรางค์กู่ มีบุคลากรในสถานศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน
ภูมิใจนำเสนอ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรมสตรีมยาร์ด ทั้งสามระดับ ผ่านคุณครูที่รับผิดชอบรายวิชาต่างๆ
โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สิบ แห่งกลุ่มเป้าหมาย สองร้อยสิบเก้า คน โดยรับการนิเทศการจัดกิจกรรมจากคณะกรรมการนิเทศสกรระดับอำเภอปรางค์กู่ โครงการพัฒนาผู้เรียนเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้สกรระดับอำเภอปรางค์กู่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สิบ แห่งกลุ่มเป้าหมาย สองร้อย คน โดยรับการนิเทศการจัดกิจกรรมจากคณะกรรมการนิเทศสกรระดับอำเภอปรางค์กู่ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมาย สองร้อยสิบเก้า คน ณ สนามสอบโรงเรียนปรางค์กู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สิบ แห่งกลุ่มเป้าหมาย สองร้อยสิบเก้า คน โดยรับการนิเทศการจัดกิจกรรมจากคณะกรรมการนิเทศสกรระดับอำเภอปรางค์กู่ งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการอาสายุวกาชาดจิตอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับตำบลพิมายเหนืออำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตงานภาคีเครือข่ายงานกิจกรรมพิเศษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ได้จัดกิจกรรมดังนี้
จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ออนไลน์ คลิปวิดีโอความรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก และจดหมายข่าวออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊ก และแฟนเพจเว็บไซต์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง สิบ แห่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ การรับสมัครสมาชิกลงทะเบียนหนังสือ ยืมคืนหนังสือและสื่ออื่นๆ ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้
กิจกรรม ดี ไอ วาย บรรณารักษ์พาทำสนุกกับลวดกำมะหยี่พวงมาลัยไหว้แม่ในเทศกาลวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีลงนามถวายพระพรและกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยมีนายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอปรางค์กู่เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมอำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ดำเนินโครงการอาสาสมัครรักการอ่านอ่านด้วยใจไปด้วยกันเพื่อบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนที่อพยพจากสถานการณ์เหตุความไม่สงบ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สิบ ตำบลในพื้นที่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ บุคลากรสกรระดับอำเภอปรางค์กู่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอปรางค์กู่เป็นประธานในพิธีณวัดประกาตำบลพิมายอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่และบุคลากรสกรระดับอำเภอปรางค์กู่จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดเพื่อบริการหนังสือพิมพ์สำหรับแม่ค้าและผู้มาใช้บริการณตลาดสดเทศบาลตำบลปรางค์กู่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปรางค์กู่ได้ดำเนินโครงการอาสาสมัครรักการอ่านอ่านด้วยใจไปด้วยกันเพื่อบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนที่อพยพจากสถานการณ์เหตุความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาณสิบตำบลในพื้นที่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ นโยบายเร่งด่วนวาระจังหวัดศรีสะเกษการอบรมประชุมสัมมนาต่างๆกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการปฏิบัติหน้าที่ราชการการประชุมเพื่อขับเคลื่อนงานติดตามงานประจำสัปดาห์และการประชุมประจำเดือนบุคลากรประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้การนำเสนอวิดีทัศน์ผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอและหารือข้อราชการเพื่อวางแผนการปฏิบัติงานโดยมีนายณัฐพงษ์ทองหล่อผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมรวมใจสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษโครงการพัฒนาบุคลากรด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาสกรระดับอำเภอปรางค์กู่ณอาคารสองสกรระดับอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษโครงการอ่านสร้างสุขด้วยนวัตกรรมณสกรระดับอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษและสกรระดับตำบลทั้งสิบแห่งโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการทั่วไปครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโซนที่สามประกอบด้วยสกรระดับอำเภอวังหินสกรระดับอำเภอไพรบึงสกรระดับอำเภอปรางค์กู่สกรระดับอำเภอขุขันธ์และสกรระดับอำเภอภูสิงห์ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไพรบึงและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษโครงการศึกษาดูงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาสกรระดับอำเภอสกรระดับตำบลและพัฒนาห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับประชาชนและกลุ่มเป้าหมายณสกรระดับตำบลพลิ้วและห้องสมุดประชาชนอำเภอแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษานายกปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการกบอและร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอปรางค์กู่ ณ ห้องประชุมอำเภอปรางค์กู่ชั้นสองที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ โดยมีนายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอปรางค์กู่เป็นประธานที่ประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปรางค์กู่พร้อมขับเคลื่อนภารกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีการก้าวหน้าสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป